ส่วนข่าวแรกวันนี้ครับไปดูเรื่องของยาเสพติดนะครับตำรวจก็สามารถที่จะสกัดจับนะครับเป็นแก๊งขนยาบ้าไปส่งที่พื้นที่ภาคใต้นะครับก็รับจ้างมาจากนายทุนรายใหญ่นะครับสามารถตรวจยึดของกลางนะครับเป็นยาบ้าได้เกือบ1ล้านเม็ดเลยทีเดียวครับไปดูกันนะครับเป็นการทำงานของตำรวจนะครับจับกุมผู้ต้องหามี3คนคือนายปฐมพรพรเสงี่ยมนุกูลครับนายสุทัศน์กระจายศรีและก็นายคำรณจันอ่อนครับก็ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมพร้อมของกลางยาบ้า 456 มัดก็ประมาณสัก 912,000 เม็ดนะครับเกือบ1ล้านเม็ดรถยนต์มาด้า 3 ทะเบียนกรุงเทพ1คันแล้วก็ยังมีกระบะอีซูซุนะครับทะเบียนกรุงเทพอีก1คันนะครับการจับกุมครั้งนี้ครับหลังจากตำรวจนะครับมีข้อมูลว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ยเป็นของขบวนการผู้ค้ารายใหญ่จากท่าอุเทนที่จังหวัดนครพนมก็จะมุ่งหน้าลงภาคใต้โดยใช้รถยนต์ทั้ง2คันนะครับมีการประสานทุกพื้นที่เข้าไปตรวจสอบจนกระทั่งพบรถยนต์ต้องสงสัยมุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ก็มีการประสานนะครับไปยังด่านตรวจถาวร300ยอดสกัดจับทั้ง2คันไว้ได้และจากการตรวจค้นนะครับไปตรวจในรถเนี่ยไปตรวจมาสด้า3ก่อนปรากฏว่าไม่มีสิ่งปกติแต่พอไปดูที่รถกระบะนะครับก็เจอของกลางมียาบ้าซุกซ่อนอยู่ใต้ลำโพงหลังเบาะครับ
ค่ะจากการสอบสวนนายปฐมพรค่ะเขาให้การรับสารภาพบอกว่ารับจ้างจากนายทุนรายใหญ่ให้ขับรถยนต์ทั้งสองคันเอายาบ้าไปส่งให้กับนายทุนที่จังหวัดสงขลาได้ค่าจ้างคนละประมาณ 50,000 บาทแต่เบื้องต้นนี้ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะว่ามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการสกัดครั้งใหญ่เพราะว่ายึดของกลางได้เกือบล้านเม็ดนะคะ